สวนน้อยๆที่เมืองไทยค่ะ นี่ต้นกันเกา เดือนเมษาพฤษภาก็จะออกดอกหอม กลิ่นหอมเหมือนน้ำหอมเลยค่ะ สวนป้าทิพย์ค่ะ สวนป้าทิพย์ที่เมืองไทย ทำไว้น้องสาวดูแลค่ะ แต่ก่อนงามต้นไม้เยอะอยู่ แต่นี่ดูแลไม่ไหวก็ตายบ้างอะไรบ้าง นี่ค่ะ ไปสวิสก็คิดถึงสวนค่ะ <laughs> มีละมุดค่ะ ละมุด นี่กำลังออกลูก เมืองไทยมันปลูกได้ตลอดอะนะ อยู่เมืองนอกมันได้เฉพาะฤดูหนาว โน่นค่ะ สวนหย่อม สวนหย่อมน้อยๆ